สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือรุ่นไหนนะครับเราก็อยากจะเช็คราคาเช็คโปรใหม่ๆก่อนซื้อนะครับ สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้นะครับเราก็จะมาดูโปรโมชั่นการลดราคาล่าสุดของมือถือ 2 รุ่นนะครับซึ่งมือถือทั้ง 2 รุ่นที่ผมนำมาวันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบนะครับว่ารุ่นไหนดีกว่า แต่ว่านำราคามาให้ท่านได้ดูกันเท่านั้น ท่านชอบรุ่นไหนนะครับดูสเปค ดูราคาแล้ว เดี๋ยวผมมีลิงก์มาให้ได้สั่งซื้อกันเหมือนเดิม ซึ่งรุ่นแรกก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็น Oppo A74 นะครับซึ่งก็รองรับ 5G แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่นำราคามาให้ดูกันก็จะเป็นในส่วนของ vivo Y72 นะครับก็รองรับ 5G เช่นเดียวกัน เดี๋ยววันนี้เรามาดูสรุปราคาทั้งหมดกันนะครับเป็นราคาในเดือนตุลาคมปี 2021 วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับมีทั้งราคาเครื่องเปล่าแล้วก็เครื่องพร้อมโปรมาให้ดูกัน ท่านชอบแบบไหนก็สามารถนำข้อมูลจากคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของราคา เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันสักนิดหนึ่งนะครับว่ามือถือทั้ง2รุ่นนี้มีสเปคที่ใกล้เคียงกันขนาดไหน เริ่มดูกันที่ Oppo A74 นะครับรุ่นนี้มีการเปิดตัวแล้วก็วางขายเมื่อประมาณเดือนมีนาคม หรือว่าเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เองนะครับราคาเปิดตัวตอนนั้น 8,999 บาทนะครับในส่วนของสเปค ให้หน้าจอมา 6.5 นิ้วนะครับความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังให้มาถึง 4 ตัวนะครับความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซล มีเลนส์ Ultra Wide มาให้ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับรวมไปถึงเลนส์ macro แล้วก็เลนส์ depth ความละเอียดเท่ากันก็คือ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าไว้ถ่ายเซลฟี่ให้ความละเอียดมา 16 ล้านพิกเซลนะครับส่วนชิปการประมวลผลรุ่นนี้มาพร้อมกับชิป Qualcomm Snapdragon 480 Octa Core ความเร็ว 2.0 GHz นะครับระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชัน11 ครอบทับด้วย Color OS เวอร์ชัน11.1 นะครับเป็น OS ของทาง Oppo เขาสำหรับหน่วยความจำนะครับรุ่นนี้ให้แรมมา 6 แล้วก็ROM 128 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมนะครับนี่เป็นสเปคโดยรวมทั้งหมดของ Oppo A74 รุ่น 5G นะครับส่วน vivo Y72 นะครับรุ่นนี้มีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับซึ่งตอนนี้ก็สามารถหาซื้อได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ไปซื้อที่ศูนย์นะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ให้หน้าจอมา 6.58 นิ้วนะครับก็ใกล้เคียงกับทางด้าน A74 แต่ก็จะใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับส่วนความละเอียดของหน้าจอนั้นก็จะเป็นแบบ Full HD เหมือนกัน กล้องหลังให้มาเพียงแค่ 2 ตัวนะครับความละเอียดเลนส์หลักอยู่ที่ 48 ล้านพิกเซลแล้วก็จะมีเลนส์ bokeh นะครับความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมาเพียงแค่ 8 ล้านพิกเซล ถ้าเทียบตรงนี้กล้องจะสู้ทาง Oppo ไม่ได้นะครับในส่วนของชิปการประมวลผลน่าจะเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับก็คือเป็น Qualcomm Snapdragon 80 5G Octa Core ความเร็ว 2.0 GHz นะครับ มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน11 ครอบทับด้วย FunTouch OS นะครับเวอร์ชัน11.1 หน่วยความจำนะครับให้แรมมา8 GB แล้วก็ROM 128 GB ซึ่งถ้าดูในเรื่องของหน่วยความจำแรมของ vivo Y72 ก็จะเยอะกว่าทางด้าน A74 นะครับ ส่วนแบตเตอรี่เท่ากันก็คือ 5,000 มิลลิแอมนี่ก็จะเป็นสเปคโดยรวมของทั้ง 2 รุ่นนะครับ ก็จะประมาณนี้มีความใกล้เคียงกันพอสมควร ขอบคุณข้อมูลจากทางด้านเว็บไซต์สยามโฟน .com ด้วยนะครับ เมื่อดูในเรื่องของสเปคกันแล้วเรามาดูราคากันเลยนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร วันนี้มีมาให้ดูทั้งจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ทางด้าน Lazada กันก่อนสำหรับ Oppo A74 รุ่น 5G นะครับ รุ่นนี้มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ 1 ปีนะครับ จัดจำหน่ายโดยทาง Oppo Official ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีบางร้านที่ราคาถูกกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีลิงก์สำรองไว้ให้นะครับ ในส่วนของการชำระเงิน ร้านนี้ไม่สามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ แต่ว่าสามารถผ่อนได้นะครับ ผ่อนได้สูงสุด 6 เดือน จ่ายเดือนละ 1,333 บาทต่อเดือน สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับ ก็คือเป็นเครื่องศูนย์ไทย แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันนะครับ มีประกันจากศูนย์ Oppo ให้ 1 ปี ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ Oppo A74 รุ่น 5G นะครับ 7,999 บาทจาก Lazada นะครับ ก็กดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วน vivo Y72 นะครับ จาก Lazada เหมือนกัน ตัวนี้น่าสนใจมากๆนะครับ มีมาให้ดู 2 ร้านสำหรับร้านแรกจัดจำหน่ายโดยทาง vivo Official นะครับ ประกันเครื่องมีให้ถึง 2 ปี ในส่วนของราคานั้นขายอยู่ที่ 9,999 บาทนะครับ วิธีการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ หรือว่าอยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับ จ่ายเดือนละ 999 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% แล้วก็เปลี่ยนคืนได้ด้วยภายใน 15 วัน ท่านใดที่สนใจอยากจะสั่งซื้อร้านนี้นะครับ 9,999 บาท แล้วก็มีของแถมให้ด้วยนะครับ ยังไงแล้วกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อน ถ้าเราชอบค่อยทำการสั่งซื้อ ส่วนอีกร้านหนึ่งนะครับ vivo Y72 5G เหมือนกัน แรม 8 ROM 128 GB จัดจำหน่ายโดยทาง Lazada นะครับ จากราคาปกติ 9,999 บาท ก็ลดเหลือ 8,020 บาทเท่านั้นนะครับ มีให้เลือก 2 สี ในส่วนของการชำระเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันให้ 1 ปีนะครับ ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อจากร้านนี้นะครับ 8,020 บาท ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ที่ด้านล่างของคลิปเลยนะครับ ไปดูกันต่อที่ Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ Oppo A74 5G ตัวเครื่องเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับแล้วก็ยังสามารถผ่อน 0% ได้ถึง 10 เดือน จากราคาปกติ 8,990 บาทนะครับลดเหลือ 1,789 บาท มีโค้ดส่วนลดจากร้านให้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าท่านอยากจะผ่อนก็ผ่อนเดือนละประมาณ 778 บาทต่อเดือนนะครับ สั่งซื้อร้านนี้ก็ฟรีค่าจัดส่ง ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้ที่ลิงก์ของ Shopee ปิดท้ายกันที่ vivo Y72 5G นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 GB นะครับ สั่งซื้อร้านนี้รับ 500 coin เลยนะครับ เมื่อใช้โค้ดอย่างที่ทุกท่านเห็น ตัวเครื่องเป็นเครื่องประกันศูนย์1ปี จากราคาปกติ 8,490 บาทนะครับ ลดเหลือ 7,350 บาท แล้วก็จะมีโค้ดส่วนลดจากร้านให้ด้วยนะครับ ฟรีค่าจัดส่ง ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะสั่งซื้อ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้นะครับ ถ้าชอบค่อยทำการสั่งซื้อ นี่เป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับสำหรับ Oppo A74 แล้วก็ Vivo Y72 นะครับ มือถือที่รองรับ 5G ทั้ง 2 รุ่น ท่านชอบแบบไหนนะครับ ก็สามารถเลือกซื้อได้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่การซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ ราคาก็ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับสำหรับค่าย True Move H Oppo A74 5G นะครับ สามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 1,499 บาท ก็จะมีให้เลือก 2 สีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ถ้าสั่งซื้อออนไลน์กับทางค่าย True นะครับเขามีโค้ดส่วนลดให้ด้วย ลดราคาให้ 500 บาทนะครับ ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนั้น มีให้เลือกทั้งหมด 3 โปรนะครับ แบบแรกก็จะเป็นการย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อได้ในราคา 1,499 บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ส่วนลูกค้าปัจจุบัน True Move H นะครับ สามารถซื้อได้ในราคา 3,999 บาท โดยที่ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ จ่าย 3,999 บาท ก็รับเครื่องกลับไปใช้งานได้เลย โปรสุดท้ายเป็นการเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ซื้อได้ในราคา 1,499 บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย ส่วนเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 8,999 บาทนะครับ ราคาก็จะประมาณนี้ ส่วน vivo Y72 5G นะครับ จากค่าย True เหมือนกัน มีให้เลือก 2 สีนะครับ ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปร ซื้อได้เริ่มต้น 1,489 บาทนะครับ ส่วนรายละเอียดของโปรเน็ตมีให้เลือก 3 โปรเหมือนกัน แบบแรกเป็นการย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ซื้อได้ในราคา 1,489 บาท ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไร ส่วนลูกค้า True นะครับ ซื้อได้ในราคา 3,489 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปรสุดท้ายก็จะเป็นการเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับ ซื้อได้ในราคา 1,489 บาท ก็มีค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน ส่วนเครื่องเปล่าราคาพิเศษนะครับ ขายอยู่ที่ 8,499 บาท ซึ่งถ้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะซื้อทั้ง Oppo A74 แล้วก็ vivo Y72 นะครับ จากค่าย True Move H สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าไปหาซื้อกันได้เลยที่ศูนย์ True ทุกสาขา เราจะไปดูกันต่อที่ค่ายที่ 2 นะครับ ที่นำมาให้ดูกันก็จะเป็นของค่าย AIS เริ่มต้นดูกันที่ Oppo A74 นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 GB มีให้เลือก 2 สีนะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 7,999 บาท ส่วนโปรเน็ตรายเดือนนะครับ มีให้เลือกทั้งโปรแบบเปิดเบอร์ใหม่นะครับ เป็นโปร AIS Hot Deal ซื้อได้ในราคา 1,989 บาท ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยนะครับประมาณ 1,000 ถึง 1,500 บาท ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกโปรอะไรนะครับส่วนลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนของเขาซื้อได้ในราคา 2,989 บาทนะครับแล้วก็โปร AIS Best Buy ซื้อเครื่องเปล่าได้ในราคา 3,989 บาท โปรนี้สำหรับลูกค้าปัจจุบันที่ใช้งานมามากกว่า 12 เดือนขึ้นไปนะครับแล้วก็ถ้าท่านซื้อก็จะติดสัญญาไปอีก 12 เดือน ส่วนราคาลูกค้าทั่วไปนะครับซื้อได้ในราคา 7,999 บาท แต่ว่าก็จะมีลดราคาให้นะครับเหลือ 6,999 บาทเท่านั้น ส่วน vivo Y72 นะครับซื้อวันนี้มีของแถมให้ด้วยนะครับมูลค่า 1,099 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีนะครับซึ่งราคาเครื่องเปล่าก็ขายอยู่ที่ 9,999 บาท ส่วนโปรเน็ตมีหลายแบบเลยนะครับสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ในราคา 3,489 บาท ก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นโปรอะไรนะครับส่วนลูกค้าปัจจุบันแบบรายเดือนของเขาก็ซื้อได้ในราคา 3,489 บาท โปรที่ไม่มีค่าเน็ตล่วงหน้าก็มีนะครับเราจ่ายค่าเครื่อง 6,989 บาท เป็นโปร AIS Hot Deal นะครับสุดท้ายก็จะเป็นโปร AIS Best Buy ซื้อได้ในราคา 3,489 บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับซึ่งรายละเอียดของโปรก็จะประมาณนี้ท่านใดสนใจนะครับอยากจะซื้อก็สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าไปหาซื้อได้นะครับที่ AIS Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย dtac นะครับ Oppo A74 แล้วก็ vivo Y72 ตอนนี้สินค้าหมดนะครับถ้าเราจะซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับ Oppo A74 ก็ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 1,690 บาทนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้สินค้าหมด ส่วน vivo y72 5G นะครับก็ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 1,690 บาท ราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับเมื่อไหร่ที่มีสินค้านะครับผมจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งหรือว่าท่านจะไปสอบถามหรือว่าไปหาซื้อกันได้โดยตรงนะครับที่ศูนย์ dtac ก็ได้สำหรับ Oppo A74 แล้วก็ vivo Y72 นะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดของมือถือ 2 รุ่นนะครับที่ผมเลือกมาให้ดูวันนี้ทั้ง vivo Y72 5G นะครับแล้วก็ Oppo A74 5G ท่านชอบแบบไหนก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับอยากจะซื้อเครื่องเปล่าลดราคาพิเศษ สั่งซื้อได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Lazada แล้วก็ Shopee ส่วนถ้าอยากจะซื้อเครื่องพร้อมโปรราคาเริ่มต้น 1,000 กลางๆนะครับก็สามารถไปหาซื้อได้ตามศูนย์มือถืออย่างที่ผมได้บอกไป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านนะครับผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ